กำลังเคลียร์กันใหญ่เลย อร่อยอร่อยยังไงนะยาย
ก็เคยรักมาครั้งสองครั้งเอง
กินอะไรอะคะป้าป้ากินอะไร ไม่บอก ดูเอง
ความเก่งเลยไม่ค่อยมี
ป้ากินอะไรอ่ะเอ้ย ไม่บอกกินอะไร หั่นใหญ่เลยหั่นใหญ่เลยโอ้โห
แพ้อกหัก มาทั้งสองที
ดูที่นิ้วซะก่อนสองวงในนิ้วเดียว
ไม่เจอวิธีลงเอ
โอ้โห เต็มกือเต็มแขนไปหมด
ย
โอ้แหวนทองสองวง
แงะไปนี่เห็นก่อนเลย
เคยหักจักรยานอยู่
<laughs> คุณยายสงสัยเอ๊ะมึงทำอะไรมึง
ล้มใหม่กี่ครั้งก็เก่ง
ไอ้ยายกินอะไร โอ้โหรักสุขภาพ นี่ครับกินสลัดนะครับ
ยายลูกสาวมะเขือเทศเอาไหม
แต่หากรักฉันอยากเย็น
อันนี้อันนี้กินอะไรอันนี้กินอะไร อันนี้เด็กแสบ
สอบเอ็นยังง่ายกว่าเยอะเล
เด็กแสบกินสเต็ก เมื่อกี้ยังจะอ้วนจะอ้วนอยู่เลยพอบอกกินสเต็กไหวไหมลูก
ย หากบางทีทำเธอให้ขายหน้า
กินไป
ช่วยแกล้งคิดว่าไม่เคย ขออภัย
อันนี้มื้อดึก
ในความเฉยเฉย
ดึกไม่ใช่มื้อค่ำนะ เป็นเขาเรียกมื้อดึก
กับท่าทางให้ห
กินตอนดึกดึก
ที่มี ก็เพราะเกิดมา
โอ้โห